สวัสดีครับ ผมนายวชิรวิทย์เสนาคำนะครับ เป็น Software Developer จากทางบริษัท iCube นะครับ จากครั้งที่แล้วเนี่ยที่ผมได้มาสอนการใช้งานฟอร์มในรูปแบบต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือต่างๆ เครื่องมือพื้นฐานนะครับ ภาพรวมต่างๆ แล้วก็การใช้ Workflow นะครับ ในครั้งนี้เนี่ยเราจะมาสอนในการประยุกต์ใช้ตัว iCube Form กับทาง Power BI นะครับ ว่าเราจะ submit ข้อมูลขึ้นไปยัง Power BI ได้อย่างไรนะครับ Power BI กับ Form iCube Form เนี่ยมีความสำคัญยังไงก็คือ มันจะช่วยในการนำ Data ที่เป็น raw data เนี่ยนำมาแสดงผลในรูปแบบของ Dashboard ได้ง่ายขึ้นนะครับ หรือจะมีการคำนวณผ่าน Power BI เพื่อแสดงค่า เค พี ไอ ต่างๆ ให้เรามองง่ายขึ้นจาก raw data ที่ทางพนักงานกรอกเข้ามาเนี่ยและแสดงผลเป็นรูปแบบชาร์ตในรูปแบบต่างๆเนี่ยมันก็จะมาช่วยในการตัดสินใจแล้วก็การมองภาพของข้อมูลเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับ ทีนี้ผมจะมาสอนในขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เราจะมาลงตัว Gateway ก่อนสำหรับในการส่งข้อมูลกวาดข้อมูลขึ้นไปในระบบนะครับ ครับ เราก็ทำการดาวน์โหลดตัว Gateway มาก่อนนะครับ โดยชื่อของมันเนี่ยจะชื่อว่า On-Premise Gateway Data Gateway นะครับ กดทำการดาวน์โหลดเข้ามานะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาทำการ install นะครับ ทำการ install กด accept นะครับ ทำการ install Data Gateway รอสักครู่นะครับ จากนั้นกดมันจะมีให้กด yes ขึ้นมานะครับ กด yes ครับ จากนั้นมาเซตมาล็อกอินตัว user ที่เราจะใช้เป็น gateway ตัวของ gateway นะครับ ทำการ sign in ครับ ครับทำการกรอก password นะครับ และกด sign in ครับ เมื่อ sign in เสร็จแล้วเราจะมา register new gateway นะครับ กด next ครับ ตั้งชื่อ gateway นะครับ ใส่ recovery key นะครับ ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ อันนี้ผมจะทำการ gen recovery key มาแล้วนะครับ อ่าผมเอา recovery key นี้มาใช้นะครับ กด config นะครับ เมื่อ config เสร็จแล้วเรามาที่ตัว connector นะครับ จากนั้นเราก็ดูว่า path ที่เราจะต้องมาลง connector เนี่ยจะเป็นอันไหนนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมทำการลงไว้แล้ว โดย path ที่ผมจะพาไปดูนะครับ มันก็จะอยู่ในตัว This พี ซี นะครับ Windows นะครับ แล้วก็ Service Profile ครับ แล้วก็ พี บี ไอ นะครับ จากนั้นไปที่ Document ครับ เข้าไปยัง Document ก็จะเราจะต้องสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ ตอนแรกจะไม่มีโฟลเดอร์ เราก็ต้องสร้างโฟลเดอร์โฟลเดอร์ Power BI Desktop นะครับ จากนั้นสร้างโฟลเดอร์ Custom Connector นะครับ จากนั้นนำ Connector ของทาง iCube เนี่ยเข้ามาวาง ก็จะทำก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็จะขึ้นตัว Connector ขึ้นมานะครับ Close ครับ เมื่อ Connector เสร็จแล้วก็เรียบร้อยแล้วครับทำการ close ถือว่าอันนี้ใช้ได้แล้ว ซึ่งส่วน Gateway เนี่ยจะใช้ในการ run schedule ในแต่ละรอบของการทำงานนะครับ ต่อไปเรามาทดลองการ submit ข้อมูลเนี่ยเข้าไปยังตัว Power BI นะครับ หลังจากที่เราติดตั้งตัว Data Gateway เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการทดลองการกรอกข้อมูลเพื่อนำมาแสดงผลบน Power BI นะครับ โดยผมจะกรอกที่ฟอร์ม Drying Unit นะครับ ผมจะทำการกรอกฟอร์มนะครับ เก้าสิบ นะครับ แปดสิบเก้า นะครับ เจ็ดสิบแปด นะครับ แปดสิบแปด นะครับ จากนั้นตัวเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะคูณร้อยนะครับ ผมจะกรอกเป็น ศูนย์จุดแปด นะครับ แล้วก็ ศูนย์จุดเก้า แล้วก็ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ ส่วน Level Tank ผมจะกรอกเป็น สิบห้า กับ สิบหก นะครับ จากนั้นผมทำการ Submit นะครับ เมื่อทำการ Submit เสร็จแล้วเนี่ย เราจะต้องมาทำการ Refresh ตัว Data Model ก่อนนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยเราตั้งเป็น Schedule วันละ แปด ครั้งอะไรเงี้ย แต่ถ้าเราจะ refresh เองเนี่ย เราก็สามารถมา refresh ตรงนี้ได้นะครับ เราให้ทำการ refresh เสร็จสิ้นนะครับ จากนั้นมา refresh ตัว Data ในหน้าตัว Power BI อีกครั้งนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเห็นว่าข้อมูลที่เรากรอกเนี่ยเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ และนี่ก็จะเป็นตัวอย่างการกรอกข้อมูลแล้วก็นำมาแสดงผลบน Power BI นะครับ แล้วก็ Power BI เนี่ยสามารถดูผลย้อนหลังได้ด้วย ผมจะยกตัวอย่างเช่น ผมจะย้อนกลับไปดูเดือนมานะครับ เอ้ยเดือน เอ่อ April นะครับ ดูวันที่มีข้อมูลก็จะขึ้นมาครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ และในครั้งถัดไปเนี่ยก็จะมาสอนว่าการทำ Power BI ที่ Connect กับตัวข้อมูลของทาง iCube เนี่ยทำอย่างไรบ้างใน Ep ถัดไปนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำการใช้ iCube Form กับ Power BI นะครับ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าเมื่อทำการ submit ข้อมูลเข้ามาเนี่ยแล้วก็มา refresh data ตรงหน้า Power BI เนี่ยข้อมูลก็จะเข้ามาทันทีนะครับ อันนี้ก็จะเหมาะกับการนำไปใช้เป็น dashboard เป็นจอใหญ่ ๆ ในโรงงานหรือ ต้องการทำให้ทางหัวหน้าดู report อะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งข้อมูลที่กรอกเข้ามาเนี่ยก็สามารถตั้งเป็น schedule ในการ refresh เข้ามาได้ แล้วก็เราก็มาดูแบบ real time ได้เลยก็มีนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่การใช้งานของผู้ใช้นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะจบการนำเสนอตัวการใช้ iCube Form กับทาง Power BI ไว้เพียงเท่านี้ และในครั้งถัดไปเนี่ยก็อาจจะมาแนะนำว่าเราจะใช้ Power BI ในการ Connect ข้อมูลกับ iCube เนี่ยทำอย่างไรได้บ้างในครั้งถัดไปนะครับ วันนี้เนี่ยการประยุกต์ใช้ iCube Form และ Power BI เนี่ยก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ